สวัสดีค่ะมาพบกับพลายมอส ควาญหญิงนะคะวันนี้แม่ควานก็จะพามาชมคลิปนะคะ เอาเครื่องร่อนหญ้าตัดหญ้าให้กับพ่อพลายนะคะเพื่อเป็นอาหารให้กับพ่อพลายได้กินนะคะวันนี้แม่ควานก็เลย เอาเครื่องร่อนหญ้านะคะ มาร่อนหญ้าไว้มาร่อนหญ้าให้กับพ่อพลายค่ะปกติก็จะ ร่อนกันสองคนค่ะจะจับคนนึงแล้วก็จะตัดคนนึงเราจะได้ไม่ต้องเก็บนะคะ แม่ควานขออนุญาต ไปร่อนหญ้าให้กับพ่อพลายก่อนนะคะเดี๋ยวมาชมพร้อมกันนะคะสวัสดีนะคะ เราก็จะทำการร่อนหญ้าให้กับพ่อพลายนะคะ ก็อาจจะเสียงดังไปมั่งนะคะเพราะว่า เป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ ปกติก็จะใช้กันสองคนนะคะจะจับคนหนึ่งแล้วก็ตัดคนหนึ่งพอดีแม่ควานตัวคนเดียวนะคะต้องตัดคนเดียวแล้วก็ เราก็จะทำการเก็บนะคะเก็บหญ้า ถ้ามีคนจับคนหนึ่งเราก็ไม่ต้องเก็บค่ะ อาจจะเสียงดังไปมั่งนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตเก็บหญ้านะคะเพื่อที่จะขึ้นรถ เข็นเอาไปให้กับพ่อพลายได้กินในเช้านี้ค่ะวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เมื่อคืนก็ฝนลินๆนะคะเมื่อคืนฝนลินๆพอฝนลินมาหน่อยนึงนะคะหญ้าก็จะทำการฟื้นเลยค่ะเพราะว่าหญ้านี้จะทนมากๆค่ะเป็นหญ้าเนเปีย ทนนะคะทน ถ้าไม่งั้นไม่ไม่ทันช้างกินค่ะ เป็นหญ้าเนเปียนะคะทนมากค่ะหญ้าพันธุ์นี้ พอได้น้ำนิดหน่อยน้องก็หญ้าก็จะฟื้นขึ้นเลยค่ะ เราก็จะทำการเก็บค่ะเก็บ เก็บรวบรวมแล้วก็เอาไปให้กับพ่อพลาย เก็บแล้วก็ขึ้นรถเข็นค่ะ ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยค่ะพร้อมขึ้นรถเข็นไปเสิร์ฟให้กับพลายมอสค่ะนี่เลยนะคะรถเข็น พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ เครื่องตัดหญ้านี่ก็ดีไปอย่างค่ะ เราจะได้ร่อนวัชพืชไปพร้อมกับที่เราตัดหญ้าด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็ได้ร่อนวัชพืชออกนะคะ พร้อมกับหญ้าเลย เดี๋ยวเราจะเข็นหญ้าไปให้กับพลายมอสเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวแม่ควานเดินไปเข็นหญ้าให้กับพ่อพลายนะคะ ไปนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะพร้อมเสิร์ฟ หนึ่งรถเข็นนะคะหนึ่งรถเข็นพร้อมเสิร์ฟพลายมอสค่ะ พลายมอสก็แอบมองนะคะ ตอนนี้พ่อพลายเดินมองเห็นแม่ควานเข็นหญ้านะคะนี่เลยนะคะพ่อพลาย ด้อมด้อมมองมองอยู่ฝั่งนี้ค่ะ <laughs> วันนี้อากาศดีค่ะเมื่อวานก็ฝนลินลิน โอ้ย ค่ะแอบมองอยู่ฝั่งนี้ค่ะพลายมอส เดี๋ยวได้กินลูกเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวคุณแม่เข็นไปให้กินครับผม เอางอนแล้วครับงอนครับมีการงอนด้วย หันมาไม่ได้กินค่ะงอนแล้วอ่ะหันมาครับ เมื่อไหร่ผมจะได้กินครับคุณแม่ผมงอนแล้วนะครับ มีการงอนด้วยนะคะ เออ <laughs> เห็นหญ้าค่ะเห็นหญ้านี่เลยนะคะหญ้าที่แม่ควานทำการเข็นไปให้กับพ่อพลายยังไม่ถึงพ่อพลายค่ะ เดี๋ยวแม่ควานเข็นหญ้าไปให้พลายมอสก่อนนะคะ มาแล้วครับผมส่งถึงที่ครับมาแล้วยาของพ่อพลาย อาหารเช้าวันนี้ของหนุ่มมอสค่ะมาถึงที่แล้ว มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยค่ะตอนนี้ยาของพ่อพลายมาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ อ่าอยู่ไม่เป็นสุขค่ะ อยากจะกินมากเลยอยากจะกินมากเลยคุณแม่เอ๋ยทำไมช้าจังเลย ดูค่ะดูดูค่ะ ไม่เป็นสุขครับอยู่ผมสวัสดีครับคุณลูก สวัสดีครับสวยก่อนเลย ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอก่อนขอก่อนเรียกขอครับขอคุณครับ สวัสดีครับสวย สวัสดีครับครับสวย โอ้ยอยากกินมากค่ะอยากกินมากเลยวันนี้อากาศดีครับพ่อพลาย เดี๋ยวแม่ควานเอายาให้น้องเลยนะคะ อยากกินครับอยากกินครับเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ตั้งกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวได้กินครับ ก็อยู่คนเดียวก็ประมาณนี้ค่ะคุณแม่จ๋า สวัสดีครับลูก ครับสวยครับสวย ครับสวยกันเลย ครับ ขอก่อนขอก่อน ขอก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ควานพามาดูตาพ่อพลายนะคะอยากจะกินมากค่ะดูตาละห้อยเลยค่ะ ตาละห้อยเลยสวัสดีครับ โอ้ยน่าสงสารเหลือเกินดูตาค่ะตาละห้อยเลยตาละห้อยเลย โอ้หวัดดีนานแม่ผมผมชักจะหงุดหงิดแล้วนะครับผมนี่ <laughs> เมื่อไหร่จะให้ผมกินอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เริ่มหงุดหงิดครับคุณแม่แม่ควานผมเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับ ให้ผมสวัสดีนานเหลือเกิน อ่ะรีบกินเลยครับผม ก็เป็นอาหารเช้าสำหรับพ่อพลายวันนี้ค่ะ เป็นหญ้าเนเปีย อ่ะรีบหอบหนีเลยครับผม ก็แม่ควานคนเดียวค่ะทั้งเข็นทั้งอาจจะช้านะคะ บ้านหลังสีแดงนะคะนู่นเลยหลัง หลังอันพ่อควานหลังพายมดค่ะนู่นเลยนะคะหลังคาสีแดง วันที่สิบห้ามีนาคมนะคะเป็นวันดีของพ่อพลายนะคะเราจะขึ้นบ้านใหม่ให้กับพ่อพลาย ในวันที่สิบห้ามีนาคมนะคะ แล้วก็คุณแม่มะลินะคะท่านได้เมตตานะคะจะตัดจะจัดโต๊ะจีนนะคะให้กับพลายมอสวันที่พ่อพลายมอสนะคะเดินเข้าบ้านเนาะ คุณแม่บอกว่าอยากจะให้เพื่อนของพลายมอสนะคะมาส่งพลายมอสเข้าบ้านนะคะ ก็วันที่สิบห้ามีนาคมนะคะ ในช่วงเช้านะคะ เจ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าเราจะได้เลิกกันแค่ถึงแค่เก้าโมงเช้าค่ะ หลังจากเก้าโมงเช้าไปวันนั้นก็เลิกไม่ค่อยดีนะคะจะได้เลิกแค่ช่วงเช้าค่ะ คุณแม่มะลิท่านก็อยากจะจัดบุฟเฟ่นะคะให้กับพลายมอสนะคะ เลี้ยงเพื่อนๆในวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่มะลิเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เมตตาจัดบุฟเฟ่นะคะให้กับพลายมอสนะคะ มีบุญมีวาสนาครับพ่อพลายนะคะได้เจอแม่พระใจดีใจบุญหลายๆท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณพ่อพระแม่พระใจดีใจบุญทุกๆท่านด้วยนะคะที่ช่วยเมตตาให้กับบ้านของพ่อพลายนะคะได้สำเร็จนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยในหน้าที่การงานนะคะ หยิบจับธุรกิจอันใดก็ขอให้ท่านเจริญก้าวหน้าก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่พระที่ท่านไม่ประสงค์จะออกนามด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่สะพานบุญทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยเมตตาให้บ้านของพลายมอสนะคะจะสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะคะตอนนี้ก็ยังแค่เก็บงานนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มะลิอีกครั้งนะคะคุณแม่เอมินนะคะที่ท่านได้เมตตา จะจัดโต๊ะจีนให้กับพ่อพลายในวันขึ้นบ้านใหม่นะคะวันที่สิบห้ามีนาคมนะคะ ค่ะวันนี้แม่ควานก็ต้องขออนุญาตนะคะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกับพ่อพลายใหม่นะคะสวัสดีนะคะ